ด้วยพระปัญญาธิคุณอันล้ำเลิศของพระผู้ทรงนำหนทางแห่งการพัฒนาสู่ปวงประชาพระองค์นี้ ได้พระราชทานแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง อันเป็นปรัชญาที่ทรงชี้แนะแนวการดำรงอยู่และปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับ โดยที่ความพอเพียงนั้นทรงหมายถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล รวมถึงความจำเป็นที่จะต้องมีระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีพอสมควร ต่อการมีผลกระทบใดๆ อันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกและภายใน ทั้งนี้จะต้องอาศัยความรู้ ความรอบคอบ และความระมัดระวังอย่างยิ่งในการนำวิชาการต่างๆ มาใช้ในการวางแผนและการดำเนินการทุกขั้นตอน และขณะเดียวกันจะต้องเสริมสร้างพื้นฐานจิตใจของคนในชาติ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐ นักทฤษฎี และนักธุรกิจในทุกระดับ ให้มีสำนึกในคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต และให้มีความรอบรู้ที่เหมาะสม ดำเนินชีวิตด้วยความอดทน ความเพียร มีสติปัญญาและความรอบคอบ คืออีกสิ่งที่ทรงให้ยึดถือ เพื่อให้เกิดสมดุล และพร้อมต่อการรองรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและกว้างขวาง ทั้งในด้านวัตถุ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมจากโลกภายนอกได้เป็นอย่างดี วันนี้จึงยังไม่สายที่ชาวไทยทั้งชาติ จะได้น้อมนำพระราชดำรัสของพระองค์มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เพื่อให้สามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป